สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกหนังสือ Seeking Wisdom ของ Peter Bevelin กันนะคะ จากรายงานสรุปสำหรับผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ครับผม
ภารกิจของเราก็คือ กลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญมาใช้พัฒนาวิธีคิด การตัดสินใจโดยมีคนอย่าง Charles Darwin แล้วก็โดยเฉพาะ Charlie Munger เป็นเอ่อแรงบันดาลใจสำคัญเลย
ครับ
เปิดมาก็เจอประเด็นน่าสนใจเลยนะคะ คือ Bevelin บอกว่าปัญญาเนี่ยไม่ใช่การตัดสินใจได้แบบยอดเยี่ยมตลอดเวลา
อืม
แต่คือการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดร้ายแรงได้อย่างสม่ำเสมอมากกว่า มีคำพูดของมังเกอร์ด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าขอแค่รู้ว่าจะตายที่ไหนจะได้ไม่ไปที่นั่น
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นแก่นเลย ฟังดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่ทรงพลังมาก
ค่ะ มาลองแกะดูนะคะว่าจริง ๆ แล้วหมายความว่ายังไง
ครับ คือปรัชญาหลักที่ Bevelin เสนอเนี่ย มันคือการคิดแบบกลับหัว หรือที่เรียกว่า inversion นะครับ
Inversion กลับหัว
ครับ แทนที่จะถามว่า เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะสำเร็จ เขาชวนให้ถามว่าอะไรบ้างที่จะทำให้ล้มเหลว
อ๋อ มันเปลี่ยนโฟกัสจากเดิมที่ไล่ตามความสำเร็จอย่างเดียว มาเป็นการระบุแล้วก็กำจัดเส้นทางสู่ความล้มเหลวแทน
ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าได้รับอิทธิพลจากใคร อย่างมังเกอร์เนี่ย
ใช่
การคิดแบบสหวิทยาการ หรือดาร์วินที่เข้าใจรากฐานพฤติกรรมมนุษย์
ถูกต้องครับ แล้วนั่นก็นำมาสู่ประเด็นสำคัญเลยว่าทำไมทำไมเราถึงผิดพลาดกันง่ายจัง
นั่นสิครับ Bevelin ชี้ว่าสมองเราเหมือนทำงานด้วยฮาร์ดแวร์โบราณนะครับ คือออกแบบมาตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษเราที่เป็นนักล่าสัตว์ เก็บของป่า
อ๋อ ยุคโน้นเลย
ครับ
ซึ่งมันมีประโยชน์มากในยุคนั้น แต่พอมาเจอโลกซับซ้อนปัจจุบันเนี่ย มันก็มีปัญหา
ยังไงครับ
คือมันทำให้การรับรู้ของเรามัน มันมากกว่าความคิด อารมณ์มักจะนำเหตุผล แล้วเราก็ชอบด่วนสรุปเร็วเกินไป เข้าใจเลยค่ะ เหมือนสัญชาตญาณที่เคยช่วยรอดชีวิตในป่า ตอนนี้อาจจะพาเราหลงทางในเมืองแทน
ประมาณนั้นเลยครับ นั่นแหละครับ คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่าอคติทางความคิด หรือ cognitive biases เยอะแยะไปหมดเลย
ที่มันเคยเป็นทางลัดเพื่อความอยู่รอด
ใช่ครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นกับดัก แรงขับพื้นฐานเดิมๆก็ยังอยู่นะครับหนีความเจ็บปวด หาความสุข กลัว โดยเฉพาะกลัวเสียของ กลัวเสียหน้า ต้องการการยอมรับ ความยุติธรรมอะไรพวกนี้
อืม มันส่งผลต่อการตัดสินใจโดยไม่รู้ตัวเลยเนาะ
ครับผม Bevelin รวบรวมไว้ เอ่อ ยี่สิบแปด ข้อเลย ต่อยอดจากมังเกอร์อีกที
โห เยอะเหมือนกันนะคะ ลองยกตัวอย่างที่ชัดๆ หน่อยได้ไหมคะ อย่างอคติจากการเชื่อมโยงส่งเดช mere association นี่เป็นยังไงคะ
อ๋อ อันนั้นคือการที่เราแบบว่า โยงเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันเข้าด้วยกันง่าย ๆ นะครับ เช่น ไม่ชอบคนส่งข่าวร้าย ทั้งที่เขาแค่มาบอกเฉยๆ ไม่ใช่ต้นเหตุ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันอันตราย เพราะทำให้เราตัดสินคนหรือสถานการณ์ผิดไปได้ง่าย
อันที่น่าจะเจอบ่อยมาก ๆ อคติเข้าข้างตัวเอง self-serving bias อันนี้
ๆอืม อันนี้คลาสสิกเลยครับ สำเร็จเพราะฉันเก่ง พลาดเพราะโชคไม่ดี ปัจจัยภายนอก
ใช่เลยค่ะ ปกป้องอีโก้ตัวเอง แต่ก็ทำให้ไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดจริง ๆ เนาะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีหลักฐานทางสังคม
Social proof
ครับทำตามๆกันไป
ครับ
ครับผม เห็นคนอื่นทำเยอะๆ ก็คิดว่าน่าจะถูก น่าจะดี ก็เลยทำตาม โดยไม่ได้หยุดคิดวิเคราะห์ก่อน ซึ่งบางทีก็พาลงเหวกันทั้งฝูงได้ง่าย
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือที่ Bevelin เรียกว่า Lollapalooza ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือจุดอันตรายสุดๆ เลย
มันคืออะไรคะ Lollapalooza
คือเวลาที่อคติหลาย ๆ อย่าง มันไม่ได้ทำงานแยกกันนะครับ แต่มันมารวมพลังกัน แล้วส่งเสริมกันเองทำให้ผลลัพธ์มันแบบว่าเลวร้ายแบบทวีคูณ
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ลองนึกภาพนะครับ สมมุติเรากลัวเสียของมาก ๆ อยู่แล้ว deprival superreaction พอเห็นคนอื่นแห่ไปซื้อหุ้นตัวนี้ social proof เราก็อยากได้บ้าง พอซื้อไปแล้วหุ้นตกก็ไม่อยากยอมรับว่าตัดสินใจผิด consistency tendency เนี่ยครับ อคติ สามถึงสี่ อย่างทำงานพร้อมกัน มันผลักเราไปสู่การตัดสินใจที่ไร้เหตุผลมาก ๆ ได้เลย
ฟังดูต้องระวังมาก ๆ เลยค่ะ แล้วพอจะมีเครื่องมือหรือวิธีคิดอะไรที่ช่วยให้เรารับมือกับเจ้าฮาร์ดแวร์โบราณพวกนี้ได้บ้างคะ
มีครับเอเวลินเบอร์คีเสนอไว้หลายอย่างเลย หัวใจสำคัญคือการสร้างสิ่งที่มันก็เรียกว่า โครงข่ายแบบจำลองทางความคิด หรือ lattice work of mental models
โครงข่าย
ครับ คือไม่ยึดติดกับความรู้แค่สาขาเดียว แต่ให้ดึงเอาเอ่อแนวคิดสำคัญสำคัญจากหลาย ๆ ศาสตร์ ทางฟิสิกส์ ชีวะ จิตวิทยา เศรษฐศาสตร์ เอามาเป็นเครื่องมือช่วยมองปัญหา
เหมือนมีเครื่องมือหลาย ๆ แบบในกล่อง แทนที่จะมีแค่ค้อนอันเดียวแล้วเห็นทุกอย่างเป็นตะปู
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย นอกจากนั้นก็มีเครื่องมือที่จับต้องได้มากขึ้น เช่น การทำให้ง่ายและจัดลำดับความสำคัญ
คือยังไงคะ
คือพยายามตัดสินใจให้น้อยลง แต่ให้แต่ละครั้งมันมีคุณภาพ โฟกัสเรื่องที่สำคัญจริง
อืม ลดปริมาณเพิ่มคุณภาพ
ๆ ครับ แล้วก็มีการใช้รายการตรวจสอบ checklist อันนี้ดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่ช่วยลดข้อผิดพลาดโง่ๆที่เกิดจากความเผลอเรอได้เยอะมาก โดยเฉพาะงานซับซ้อนซ้อน
อย่างนักบินหรือศัลยแพทย์ก็ใช้กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แล้วก็มีการเรียนรู้จากความผิดพลาดอย่างเป็นระบบ คือทำ postmortems ชันสูตรความผิดพลาด วิเคราะห์กันจริง ๆ ว่าพลาดตรงไหน จะป้องกันยังไง
ไม่ใช่แค่ปล่อยผ่านไปเฉย
ครับ และอีกเทคนิคคือการทดสอบแบบ Feynman
ๆ Feynman Test
ครับ คือถ้าอยากรู้ว่าเราเข้าใจเรื่องอะไรจริง ๆ เนี่ย ลองอธิบายเรื่องนั้นด้วยภาษาที่ง่ายที่สุดให้คนอื่นฟังดู ถ้าทำได้แสดงว่าเข้าใจแก่นมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่จำมาพูด
โห ทั้งหมดนี้ดูเป็นแนวทางที่เน้นการปฏิบัติสร้างวินัยในการคิดมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
สรุปแล้วการเดินทางสู่ปัญญาตามแนวทางของ Bevelin เนี่ย มันไม่ใช่การพยายามเป็นอัจฉริยะข้ามคืน แต่คือการค่อยๆ ลดความผิดพลาดใหญ่ ๆ ลง ทำความเข้าใจข้อจำกัดทางความคิดของตัวเอง หรืออาจจะพูดได้ว่า เป็นการพยายามทำเรื่องโง่ให้น้อยลง
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการหาทางลัดไปสู่ความฉลาดล้ำ ไปสู่การสร้างรากฐานความคิดที่เอ่อแข็งแกร่ง มีวินัย และตระหนักรู้ในจุดอ่อนของมนุษย์เราเอง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายการเจาะลึกครั้งนี้ด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากแนวคิดนี้ละกันนะคะ
ครับ
ถ้าปัญญาส่วนใหญ่มาจากการหลีกเลี่ยง ข้อผิดพลาดที่คนรุ่นก่อนอย่างมังเกอร์ Darwin หรือ Bevelin ชี้ทางไว้แล้ว ในโลกยุคปัจจุบันที่มันโอ้โห เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ข้อมูลท่วมท้นขนาดเนี้ย คิดว่ามีอคติ หรือข้อผิดพลาดทางความคิดรูปแบบใหม่ ๆ อะไรบ้างคะ ที่อาจจะส่งผลร้ายแรงจนคนรุ่นหลังอาจจะต้องเพิ่มเข้าไปในรายการของ Bevelin ในอนาคต ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ